กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอต่อต่อ channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมกะมีเมนูมานำเสนอคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นราดหน้า ราดหน้ารวมมิตรพี่น้อง มีหมูมีหมึก ราดหน้าเส้นใหญ่พี่น้อง มาครับ พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคนทุกคนมา มากินน้ำบ่าวเหลิมครับพี่น้อง มากินราดหน้าน้ำบ่าวเหลิมพี่น้อง อ่าเด้อ บรรยากาศกะ ตอนนี้ละ ยังเคียงบายๆนี่นะ อันแรกจะสิปรุงซะก่อน มักรสชาติไปกับปรุงเอาหน่อย อันนี้ก็คือน้ำส้ม มันห่อใส่ถุงแบบนี้นี่ คือซื้อมาอย่างเดียว อันนี้น้ำตาลพี่น้อง ตาล ใส่หลายหวานหลาย ใส่หน่อยหวานหน่อย อันนี้บักพริกครับพริกป่นนะครับ มักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็ว่ากันไปครับ บัดนี้บ่าวเหลิมก็ได้ขออนุญาตคนนะครับบัดนี้คลุกเคล้ามันเข้ากันพี่น้อง จะเสียบไหล ชิมมันก่อน น้ำลายแตก พี่น้องครับ น้ำลายแตกปากๆเลย รสชาติดั้งเดิมก็แซ่บอยู่ดอก บ่าวเหลิมก็มาปรุงเพิ่ม บ่าวเหลิมมัก หวาน เผ็ดเค็มนัว ลงตัวพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายครับจวดเลย บรรยากาศเหมือนเดิมทุ่งนา ทุ่งนาพะนะบ่แม่น บรรยากาศคอกเป็ดที่เก่าพี่น้องครับ อืม อืม เส้นนิ่มดี หมูนุ่มดีแซ่บ อืม บรรยากาศ ฟ้าโล่งโปร่งแจ้งสบาย พี่น้องครับ มา กิน ราดหน้าน้ำบ่าวเหลิมพี่น้อง อืม อืม ผ้าเทียง อืม อืม สุดยอดจริงๆพี่น้อง ข้าวโพดอ่อนพร้อม แน่นอนขนาด อืม อืม อ่ะ ด้านหน้าด้านหน้า แรงกิน ฮะ เข็มแรกดี เอา อืม เอาหมือนั่นก็ไปเข็มเขาเจ เอาไปหยัง โอ้ เข็มแรกก็ไปหยังหน่อยเข็มสองอีกที <laughs> นี่ใครอะ อืม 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 พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนเฮาจากกันอย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่ กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับพี่น้องถ้าเกิดว่าคลิปนี้ กินบ่สุภาพบ่ว่ามวนกินบ่เบิดกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เอามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวมาขอบคุณครับและสวัสดีครับผม